สวัสดีครับ ผมชื่ออภิชาญศิวยาธร เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Sivatel กรุงเทพครับ ได้เรียนรู้นะฮะวิธีการคิดกระบวนการคิด ซึ่งทางวิทยากรท่านได้ช่วยแนะนำ แล้วก็ให้มาเห็นเลยว่าการจับเอา customer journey ขึ้นมาเนี่ยเป็นประเด็นเนี่ยมันจะทำให้เราใส่ใจเข้าไปมากขึ้นเกี่ยวกับการสร้างประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะมาดูซิว่าในแต่ละ ขั้นตอนหรือการเดินทางของลูกค้าของเราเนี่ยนะฮะหรือแขกผู้พักของเราเนี่ยมันมีจุดไหนบ้างที่เราควรจะต้องแก้ไขปรับปรุง มีอะไรบ้างที่เราจะสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะที่ดีให้กับลูกค้านะครับเป็นการเพิ่มก็เรียกว่า excitement factors อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะนำไปใช้ได้ การทำงานที่ทางวิทยากรได้แนะนำไว้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะการตั้งประเด็นขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้เห็นทั้งในมุมกว้างนะครับที่เขาเรียกว่า stakeholders ขณะเดียวกันก็เจาะลึกลงไปถึงตัว customer experience ในแต่ละ process ของการให้บริการ ซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ช่วยทำให้เรา มีความรอบคอบนะครับ แล้วก็ มีมุมมองการอะไรต่างๆเนี่ยได้สมบูรณ์ขึ้นนะฮะมีการเข้าไป survey นะฮะมีการไป research ไปถามลูกค้าเกี่ยวกับความคิดความเห็นของเขานะฮะก็ได้ feedback มา ยิ่งถ้าเราได้ยิ่ง sample size ที่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นตัวให้มุมมองฮะแล้วก็ โลกทัศน์ที่กว้างขึ้นแน่นอนนะฮะ อีกอันหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์มากคือว่าส่วนมากเราในฐานะเป็น service provider เนี่ยเราก็จะมองในจุดของ operation นะครับแต่ขณะเดียวกันครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการ balance ระหว่าง customer expectation กับ operational performance เรายกประเด็นของการเป็นประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับ อาหารเช้านะครับ ที่จากเดิมเนี่ยเราใช้เหมือนกับเราก็ให้เป็นบุฟเฟ่ไลน์ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาสได้คุยกับทางลูกค้าไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขาเช็คอินนะครับว่าถ้าเรามีนำข้อเสนอแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณคิดว่าดีไหม ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองใหม่นะฮะเป็นโลกทัศน์ใหม่ให้กับ Sivatel ด้วย การเรียนรู้นี่ก็ผมคิดว่าเป็นการเรียนรู้ในเชิงขององค์กรโดยรวมนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีแนวความคิดที่ถูกต้อง กระบวนการความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปเนี่ย apply เข้ากับตัวองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ ลูกค้าทั้งส่วนหน้าและส่วนหลังนะฮะ ผมคิดว่าเราก็จะมีความสามารถในการที่จะตอบสนองนะฮะได้ดีขึ้น ได้เร็วขึ้น กระชับขึ้น และที่สำคัญที่สุดสุดท้ายคงจะเป็นเรื่องของการ anticipate ด้วยซ้ำไปว่า ความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วเราไปทำตรงนั้นรอเอาไว้ให้กับเขาเนี่ยผมคิดว่าเป็นการสร้างความประทับใจที่ดี Project Outcome คงเป็นอะไรอย่างที่ว่านะฮะว่ามันเป็นการ เพิ่มมุมมองของการดำเนินธุรกิจนะครับว่าจากเดิมเราอาจจะมีมุมมองอยู่ประมาณขนาดนี้ซึ่งเราก็คิดว่าดีนะครับแต่หลังจากที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่อาจารย์เขาช่วยแนะนำมาแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัว เสริมขึ้นไปเพื่อจะให้เกิดคำเรียกว่าการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องความประทับใจที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับคำว่าใส่ใจ นะครับก็คือพอเราเข้าไปมองตรงนี้เนี่ยเวลาเราพูดคำว่าใส่ใจเนี่ยเราจะเอาตัวลูกค้ามันเป็นโจทย์ก็จริงนะครับเราต้องใส่ใจให้กับลูกค้าแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นมุมมองกลับมาว่าเราก็ต้องใส่ใจให้กับพนักงานเราด้วยนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะ ทำให้การพบกันนะฮะในแต่ละการบริการเนี่ยเพราะเราเป็นผู้ให้บริการกับผู้รับบริการเนี่ยมันเป็นการใส่ใจโดยรวมทั้งหมดนะเพราะงั้นก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของคุณภาพของการให้บริการผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดที่เราได้